ครับสวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็อยู่กับผมร้านเท่โซล่าเซลล์นะครับผม ครับวันนี้ก็มาติดระบบ น้ำบาดาลนะครับผมก็วันนี้เราติดอยู่ที่บ้านกุดแคนนะครับผม อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็ชุดนี้เป็นชุดสี่แผงยอดนิยมเหมือนเดิมนะครับผมก็ ลูกค้านะครับก็ติดต่อมาทางในเพจนะครับมาติดที่ ริมเขื่อนนะครับอุบลรัตน์นะครับผม ครับตัวนี้ก็เป็นงานโครงสร้างนะครับใช้เป็นเหล็กชุบซิงค์เหมือนเดิมนะครับผม ตัวนี้เราใช้เป็น สามคูณหนึ่งจุดห้า นะครับตัวนี้หนามิลเจ็ดนะครับผม ใช้เหล็กอย่างหนานะครับเป็นเหล็กชุบซิงค์กัลวาไนซ์นะครับผม ส่วนแผงของเรานะครับก็เป็นแผง mono half cell นะครับผม mono half cell เป็นตัว สิบสอง busbar นะครับผม นี่ครับเส้นไฟสิบสอง busbar นะครับผม นับดูได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็น mono half cell สี่ร้อยสิบ วัตต์นะครับผม เราใช้ทั้งหมดสี่แผงนะครับผม ใช้ทั้งหมดสี่แผงด้วยกันนะครับ ตัวนี้เราใช้เป็นปั๊ม Handuro นะครับผม submerse นะครับเป็นของ Handuro ตอนนี้แดดก็เวลาเที่ยงตรงนะครับเดี๋ยวมาดูกล่อง control กันนะครับ ตัวนี้นะครับก็ ของ Handuro ดี ซี ระบบเดียวนะครับผม ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับวันนี้ก็วันที่สิบสามนะครับเดือนธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม ตอนนี้ แรงดันไฟมาที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่โวลต์นะครับผม ดี ซี นะครับ รอบมอเตอร์นะครับทำงานอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับประมาณนี้นะครับก็ รอบมอเตอร์นะครับมันจะสัมพันธ์กันนะครับกับ กระแสนะครับแล้วก็แรงดันนะครับ ตอนนี้กระแสกินอยู่ แปดจุดแปด แอมป์นะครับผม วัตต์มาที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง นะครับผม ก็ทุกอย่างมันจะสัมพันธ์กันทั้งหมดนะครับผม แดดก็ช่วงหน้าหนาวนะครับแดดหน้าหนาวนะครับก็ถือว่า ดีนะครับ แดดก็ยังมีความเข้มแสงดีนะครับ ตัวนี้เราใช้สี่แผงนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่จะใช้เป็นแปดนะครับเป็นหกนะครับก็ ต่ออนุกรมกันนะครับ แล้วก็เป็นสองชุดนะครับมาขนานกันนะครับผมก็ ใช้แปดแผงได้นะครับตามสเปคเลยนะครับผม ในชุดก็จะมี เบเกอร์ ดี ซี นะครับผมมีเสิร์ชกันฟ้านะครับ เราจะมีจุดต่อปั๊มนะครับเป็นตัว terminal นะครับผม ลงแท่งกาวให้เรียบร้อยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูน้ำกันนะครับผม ก็เปิดมาสักพักแล้วนะครับน้ำนะครับก็จะท่วมแล้วครับ นี่ครับ โอเคตัวนี้เป็นบ่อขนาดห้านิ้วนะครับผม เจาะอยู่ประมาณห้าสิบเมตรนะครับ ตัวนี้น้ำดันขึ้นมาอยู่ประมาณเก้าเมตรนะครับผม ที่เราวัดได้นะครับน้ำอยู่เก้าเมตรนะครับก็เป็นท่อออกสองนิ้วนะครับตัวนี้เราใช้เป็น submerse ของ แฮนดูโรนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับเป็นตัวสองแรงนะครับสเปคดูดลึกหกสิบห้าเมตรนะครับผม น้ำสูงสุดอยู่ที่ สิบห้าคิวต่อชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่าน้ำดีนะครับบ่อนี้นะครับเป็นท่อสองนิ้วนะครับเราหย่อนลงไปแปดท่อน พี วี ซี นะครับผม ถือว่าน้ำดีใช้ได้เลยนะครับในเขตแถวภูเวียงนะครับ ตัวนี้เราวัดน้ำให้ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดู ว่าได้กี่พันลิตรนะครับ ตัวนี้ได้หนึ่งร้อยห้าสิบ ลิตร ต่อนาทีนะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบลิตรต่อนาทีนะครับก็เอาไปคูณหกสิบนะครับ นี่ครับ ใช้โฟมิเตอร์นะครับในการวัดน้ำนะครับ ไม่ต้องเดานะครับว่าได้กี่ลิตรนะครับ ตัวเลขจะอยู่ด้านบนนะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ ก็ใช้ได้เลยนะครับบ่อนี้นะครับ ก็หนึ่งร้อยห้าสิบไปคูณ หกสิบนะครับ ก็จะได้น้ำต่อชั่วโมง ตัวนี้ก็ตกอยู่ประมาณ เก้าพัน ลิตรต่อชั่วโมงนะครับผม บ่อนี้นะครับเป็นท่อสองนิ้วนะครับ ก็ถือว่า น้ำดีนะครับใช้ได้เลยนะครับผม นี่ครับ ท่อสองนิ้วนะครับเต็มเต็มท่อนะครับผม ก็ติดเพชรนะครับประมาณเที่ยงพอดีนะครับวันนี้นะครับ บรรยากาศนะครับรอบๆนะครับ ติดริมเขื่อนบนรัดนะครับผม บ้านกุดแชนนะครับผม พื้นที่ลูกค้าก็ปลูกหญ้านะครับเลี้ยงวัว โอเคครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็ลอง สอบถามเข้ามาได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น เพจนะครับ Facebook นะครับหรือว่าใน YouTube นะครับ ก็ลองทักสอบถามเข้ามาได้นะครับผม แต่ละชุดแต่ละพื้นที่นะครับก็ราคาติดตั้งไม่เหมือนกันนะครับผม แล้วแต่หน้างานด้วยนะครับก็ โทรศัพท์โทรมาสอบถามได้นะครับไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับผมเบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์ แปด สองนะครับ เจ็ด สาม แปด สี่ หนึ่ง สาม เก้านะครับร้านเท่ห์โซล่าเซลล์นะครับอยู่ตรงข้ามแมคโครชุมแพนะครับผม อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับผม ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อได้ชม คลิปนะครับผมงานใหม่ๆของเรานะครับในการติดตั้งนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นชุดนอนนานอนไร่นอนสวนนะครับ
น้ำน้ำขันใจดีกับนี่แบบน้ำหลาย
หาเพื่อนๆชมงานนะครับระบบงานของเรานะครับ โครงสร้างก็แข็งแรงมาตรฐานนะครับผมตัวนี้นะครับ เทปูนให้เรียบร้อยนะครับ พายุมานะครับไม่กลัวนะครับ เก็บสายเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับผมนี่ครับ
ไอ้หมายถึงว่าหอยโป่งเลยได้
น้ำถือว่าดีใช้ได้เลยนะครับตัวนี้นะบ่อนี้ได้ เก้าพัน ลิตรนะครับผม
หน้าสามต้น
ลูกค้าว่าแถวนี้นะครับเจาะเจาะน้ำยากนะครับบ้านกุดแคนนะครับ
ได้เพื่อน สองนิ้วเลยนะอาจารย์
อำเภอภูเวียงนะครับเจาะน้ำยากช่างบอกหาไม่ค่อยเจอนะครับ
เราได้เพื่อนโหลดเอา ได้
โอเคครับยังไงก็ฝากไว้เท่านี้นะครับวันนี้ก็มารีวิวนะครับผม ระบบงานโซลาร์เซลล์ของเราเพียงเท่านี้นะครับ
ไอ้น้ำปัง
วันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับผม
ไอ้ สาม มันแห้ง โอ้ขันใจดี
ล้นสาแล้วมันก็ลงไปได้
หน้าสองนะหน้าสอง
ล้นสา
มันมีโอ้ก็หอยโป่ง นี่ห้อย หน้าสามหน้าสี่ก็นี่หอยโป่งอยู่เนี่ย ไอ้ ไอ้พวกนี้ไฟฟ้าตัวไอ้ที่ เดี๋ยว
เยอะ
นี่แหละ
เยอะของตัวคือตัว
ของโซลาร์เซลล์
เราเขาไปติดตั้งอยู่หรอ
ว่าอย่างนี้คือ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 ว่าบ่บ่ คือรับผมทางว่าคือ ว่าคิดว่า